สวยๆอย่างเงี้ยราคายังไม่ข้ามสี่แสนเลยลูกค้าข้อดีของคันนี้คือพับเบาะไม่เหนื่อย ว่า เอส ยู วี คันใหญ่ๆอย่างเงี้ยราคาเป็นล้านหรือเปล่าไม่ครับผมคันนี้เลยสวยๆอย่างเงี้ยราคายังไม่ข้ามสี่แสนเลยลูกค้าและคันนี้ได้ขับสีด้วยสีเดิมๆบางๆเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับผมนะเข้าตัวรถเลยดีกว่าแต่งหน้าเขาก็เป็นโครเมียมนะตัดด้วยสีดำแล้วก็เป็นโลโก้ของ Subaru นั่นเองนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับผมนะมีตัวฉีดฉีดฟงฉีดไฟให้เรียบร้อยนะแม็กเดิมๆส่วนยางนี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วโตนะครับผมนะเป็นยางปียี่สิบสองโอเคไฟเลี้ยวมุมหูกระจกคันนี้ก็มีมาให้ครับผมนะข้างบนก็มี rack หลังคามาให้นะสำหรับใครต้องการขนของเพิ่มก็ติดตั้งได้นะครับส่วนฝาท้ายเนี่ยเปิดได้จากรีโมทนะครับผมนะแค่ลูกค้ากดไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วิกดค้างไว้แป๊บเดียวประตูก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติได้เลยนะครับผมมันจะ slow life หน่อยหนึ่งนะครับผมเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นถาดรองตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็มีม่านบังตานะครับและคันนี้บอกเลยว่าสภาพโดยรวมดีนี่อะไหล่แม่แรงอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำด้วยน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยลูกค้าดูบอกเลยกระเป๋าเดินทางหกสิบลิตรสองใบจุกๆแต่ถ้ายังจุไม่พอเนี่ยสามารถพับเบาะลงไปได้หกสิบ สี่สิบและข้อดีของคันนี้คือพับเบาะไม่เหนื่อยมันมีสลักเปิดได้เลยนี่กดไปไปปุ๊บเด้งเลยเห็นไหมเรียบเนียนเลยนะจุของได้จุกๆสบายๆไม่ต้องใช้แรงเลยได้ว่าได้นะครับผมส่วนข้างๆนี่ก็จะมี power outlet ซ่อนไว้ให้นะใครต้องการชาร์จฟงชาร์จไฟก็ชาร์จได้เช่นกันนะครับแล้วก็มองหลังก็มีมาให้นะครับคันนี้เนาะโดยรวมคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างที่แจ้งไปแล้วคันนี้เป็นตัว all wheel drive หรือตัวขับสี่ตลอดเวลานั่นเองประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะข้างนอกพอสังเขปแล้วกันเราไปดูข้างในดีกว่าว่ามันจะสวยงามอย่างที่พูดหรือเปล่าไปครับมาในส่วนของข้างในกันบ้างนะครับผมนะขึ้นมาก็เหยียบเบรกกดสตาร์ทก่อนเลยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับลูกค้าคันนี้เนาะพวงมาลัยก็ยังเป็น multifunction เรียบร้อยฝั่งขวามือจะเป็น cruise control และคันนี้มีโหมดขับขี่ให้ไม่ว่าจะเป็น S Drive หรือว่า I Drive นั่นเองนะครับผมส่วนเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับลูกค้าใหม่ๆเลยหนังตัดสลับลายแล้วปกติเจ้าของเก่าดูดิเห็นไหมใช้งานตะเข็บยังไม่ล้มเลยนี่ใหม่ๆเลยสวยงามนะแต่ฝั่งคนขับเนี่ยจะ memory ได้สองจุดนะลูกค้าแต่ฝั่งคนนั่งอาจจะเป็นแค่เบาะไฟฟ้าส่วนจอกลางเป็นจอตรงรุ่นของ Subaru เลยเห็นไหมจอ touch screen ได้นะลูกค้านี่มี navigator เรียบร้อยนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยด้วยครับผมนะแยกโซนซ้ายขวานะแต่ลูกค้าปรับแอร์องศามาดูตรงไหนวะลูกค้านี่ครับแรงผลอยู่ข้างบนนะองศาแอร์ซ้ายขวาเห็นไหมปรับแรงลงแรงลมแล้วก็มีเกณฑ์น้ำมันองศาเวลาก็จะแสดงผลจากด้านบนเลยเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติกล้องมองหลังก็ชัดเจน X Mode นี่คืออะไรลูกค้าบางคนอาจจะถามเข้ามาแล้วสงสัยเนาะ X Mode คันนี้คือมันเป็นโหมดทางลาดชันหรือโหมดทางขรุขระนั่นเองเวลาเจอหลุมเจอหลุมขึ้นเขาลงห้วยใช้โหมดนี้บอกเลยว่ามันจะช่วยเขาเรียกนะตึงเครื่องยนต์นะทำให้เชือกมันกระชับนะมันมีแรงมันมีแรงดึงนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าขับขี่ได้ง่ายขึ้นผมและคันนี้เจ้าของเก่าใส่ใจเรื่องรายละเอียดเรื่องความสะอาดนี่เห็นนะพรมกระดุมรอบคันแล้วบอกเลยว่าพรมนี่สองชั้นเลยก็ว่าได้นี่เห็นไหมกว่าจะถึงตัวรถนี่แหวกให้ดูอ้อยอ้อยนี่อ่ะช่วยกันช่วยกันโอเคเห็นไหมบอกเลยว่าสะอาดสะอาดมากเลยนะครับผมนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็น soft touch ตัดลงมาก็เป็น black gloss ตัดด้วยโครเมียมแล้วก็ตัดลงมาเป็นช่องเก็บของนะสภาพโดยรวมสมบูรณ์มากเลยครับคันนี้นะน้อยคันจะเจอสภาพสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะเออข้างหน้าประมาณนี้แล้วกันพอสังเขปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่ามาในส่วนของเบาะหลังนะครับผมนะโอ้โห เมื่อกี้พับบอกโอเคขอลองนั่งแป๊บนึงผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักหกสิบแปดนั่งสบายไหมเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึงนะโอเคนะที่พักแขนโอเคไหลไม่ยกไหลไม่ตกนั่งสบายนั่งไกลๆดีและที่สำคัญที่ผมชอบมากๆเลยคือกระจกแม่งบานใหญ่มากบานใหญ่จริงๆนะนั่งทางไกลไม่ต้องกลัวเมาลงเมารถแน่นอนบานเบลเลอร์นะครับผมที่วางแก้วสองใบนะไม่ได้ใกล้ชิดจนเกินไปองศาตำแหน่งวางวาง detail ได้ดีนะครับผมชอบชอบและอย่างที่บอกโอ้โหปุ่มกระดุมรอบคันจริงๆนะติดเองนี่จะมีสี่ห้าพันแน่นอนเนาะและข้างหลังก็ยังมี ISOFIX หรือ car seat นั่นเองนะสำหรับใครมีลูกเด็กเล็กแดงก็สามารถติดตั้ง car seat ไปได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วกันภายในรถเราก็พอสังเขปแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าเพราะว่าหัวใจของรถคือห้องเครื่องนะจ๊ะอ่าหัวใจของรถยนต์คือห้องเครื่องนะเปิดแป๊บนึงนิ่มๆนุ่มๆนะแต่ถ้าเป็นรถทั่วไปอาจจะได้พอเราเปิดก็จะได้เสียงกระแกรกเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าเปิดกระโปรงแบบนุ่มๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นทำโช้คให้เรียบร้อยนะเป็นไงแล้วเครื่องบอกเลยแห้งๆน็อตไม่เคยขยับเลยเห็นไหมไม่มีชำรุดไม่มีตำหนิหยาดเยิ้มของคราบน้ำมันเลยนะจ๊ะ mark เดิมจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับให้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันย้ำเลยแล้วกันคันนี้คือ Subaru ปี สองพันสิบแปด นะครับผมแม้เป็นตัวขับสี่ค่าตัวเป็นแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกแล้วไม่ข้าม สี่แสน เชื่อผมอย่างผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน เองนะคุณได้ขับสี่ได้ เอส ยู วี และที่สำคัญได้แบรนด์ของ Subaru ด้วยหรือว่าดาวลูกไก่นั่นเองนะผมใครต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์บอกเลยว่ามาที่นี่เป็นนี่แน่นอนยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยกันที่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ